สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ พี่ภูมิคะ คุณผู้ชมคะ ก็มีเรื่องฉุกเฉินฉุกเฉินที่น่าตกใจมาบอกกันค่ะ
ทำหน้าตาซีเรียสแบบนี้แสดงว่าต้องเพิ่งเสียหุ้นมาแน่เลยใช่ไหมครับ
รู้ได้ยังไงโดนเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ยังครับ เฮ้ยสรุปเกิดอะไรขึ้นกับใครหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องๆวัยรุ่นของเรานะคะกำลังแย่เพราะว่ายาคุมกำเนิดฉุกเฉินค่ะ
โอ้ยังไงครับเคลียร์ด่วนเลยเป็นห่วง
เพราะว่าจากสถิตินะคะที่เขาเก็บมาจากร้านยาทั่วประเทศค่ะพบว่ามีการซื้อยาคุมกำเนิดฉุกเฉินที่กินหลังมีเพศสัมพันธ์ทันทีถึงปีละ แปด ล้านแผงด้วยกันค่ะ และถ้าลองคำนวณต่อคนต่อเดือนเนี่ยนะคะ ก็จะตกที่ ยี่สิบ กล่องต่อเดือนเลยละค่ะ ซึ่งถ้าใช้แล้วปลอดภัยนะคะยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยก็ไม่ควรทานเกิน สอง แผงต่อเดือนต่อคน และคนที่ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นซะด้วยค่ะ
ฟังแล้วน่าเป็นห่วงมากครับมึนตึ๊บเลยเนี่ยทีนี้เรื่องราวฉุกเฉินแบบนี้นะครับพี่ว่าเราต้องประกาศสภาวะฉุกเฉินกันเลยครับเรียกวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยมาติวเข้มเลยผ่านช่วงติวรักเต็มร้อยครับ
มีผู้หญิงประมาณหนึ่งในสี่
ค่ะ
ของที่กินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมีปัญหาเรื่องรอบเดือน ปัญหาอาจจะมีเรื่องของไม่มายาวเลย ซึ่งก็เจอได้บ่อยมากๆๆนะครับ
ปกติเลย
วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมเหรอฮะดีที่สุดครับผม
ปัดปัดเลยเนี่ยปัดเลยจริงๆเขาไม่รู้หรอกเราทำใส่เขาอยู่ปัดเลย
เรามีความรักไปถ้าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบไม่มีความสุขในการเรียนค่ะ
ว้าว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 ก่อนลงพื้นที่ Mission of Love ขอแวบแอบดูน้องๆในห้องเรียนหน่อยนะครับ เห็นน้องๆมีความสุขกับการเรียนแบบนี้แหม่ชักอยากรู้แล้วสิว่าเรื่องความรักจะเป็นยังไง สุขแบบไหนดีกว่ากัน ว่าแล้วเราเปลี่ยนจากห้องเรียนไปตอบโจทย์รักกับน้องๆยุวทูตศึกษาพร้อมกันกับสองพิธีกรเลยครับ
โจทย์รักของเราในวันนี้นะคะ อยากถามน้องๆค่ะว่าสุขเพราะรักกับสุขเพราะเรียนแบบไหนจะสุขใจมากกว่ากันค่ะ
โอ้โห topic น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมที่จะขึ้นมาโต้วาทีกันดีกว่ายืนขึ้นแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านครับ
ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มปลากระดี
กุ้งล็อบสเตอร์ค่ะ
เออเออ ครับผม
และตอนนี้ก็ได้เวลาของสองกัปตันทีมปลากระดีและกุ้งล็อบสเตอร์มาเปิดแผ่นป้ายลุ้นโจทย์รักกันแล้วครับ
ใครจะได้หัวข้ออะไรไป เปิดแผ่นป้ายครับ
เลือกเลยค่ะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนี่คะ นี่ น้องป้อนะคะได้หัวข้อสุขเพราะเรียนอันนั้นสุขใจกว่าค่ะ ส่วนน้องเฟรนได้หัวข้อสุขเพราะรักมีความสุขมากกว่าค่ะ
ตอนนี้เราใช้น้องๆนะครับไป brainstorm กันกับลูกทีมของพวกเขากัปตันทีมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุยกันเลย
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเราก็ขาดรักไม่ได้ครับ วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมเหรอครับดีที่สุดครับผมที่สุดแล้วพวกผมอ่ะ
ปัดปัดปัดเลยเนี่ยปัดเลยจริงเขาไม่รู้หรอกเราทำแต่เขาอยู่ปัดเลย
เรียนมันคืออนาคตอะค่ะบางทีเรามีความรักไปถ้าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบไม่มีความสุขในการเรียนค่ะ สู้ได้อะ ใช่ค่ะ
ครับ พวกเรากลุ่มปลากระดี พวกเรา
เราคือ
ก่อนที่เวที Mission of Love ของเรานะคะจะเต็มอิ่มกับความสุขจนล้นเวทีค่ะเราต้องขอเปิดตัวกูรูคนกลางค่ะกับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็จะมาตัดสินใจกันแล้วแหละครับว่าทีมไหนจะได้ขึ้นมา present กันก่อน
น้องเฟรนแล้วก็น้องป้อนขึ้นมาเป่ายิงฉุบกันนะครับ
ค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ใช่ครับยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เฟรนจะเป็นสุภาพบุรุษเลือกไปก่อนหรือว่าเฟรนจะให้สาวๆไปก่อนครับ Ladies first ปรบมือดังต้อนรับกุ้ง lobster ครับ
เชิญเลยค่ะ
ความรักในวัยเรียนนะคะอาจทำให้ผิดหวังมีความทุกข์แล้วก็อาจจะเสียผู้เสียคนนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติเรามีแฟนในระหว่างเรียนถ้าเราทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกเบื่อเซ็งทำให้เราแบบไม่มีสมาธิในการตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในวัยเนี้ยควรจะมุ่งเรื่องการเรียนดีกว่าค่ะเพราะมันเป็นผลต่ออนาคตของเราค่ะ
เพราะการเรียนเนี่ยแหละจะนำความรู้มาให้เราแล้วความรู้ก็จะอยู่กับเราไปจนแก่จนเฒ่าและทำให้ชีวิตเรามีความสุขและนำความภาคภูมิใจให้ครอบครัวของเราค่ะ
เป็นยังไงคะ
น่ารักสไตล์สาวๆ soft ๆเบาๆได้ใจความนะครับ หนุ่มๆเต็มเหนียวนะ
ถึงเวลาแล้วนะคะกับทีมนี้เลยค่ะปากระดีที่จะมาบอกว่ามีความสุขเพราะเรื่องรักเนี่ยสุขกว่าเป็นไหนๆค่ะเชิญพบกับทีมปลากระดีเลยค่ะ
แน่นอนครับชีวิตขาดรักไม่ได้ เพราะว่าถึงเราจะอยู่ในวัยเรียนนะครับเราก็ต้องรักที่จะเรียนความรักไม่ได้มีแค่ว่าให้กับเพศตรงข้ามนะครับให้กับเพศเดียวกันก็ได้ อย่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าให้กับเพื่อนเป็นมิตรภาพให้กับครูให้กับทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ถ้าเราจะมุ่งมุ่งแต่เรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องรักในการเรียนเพราะไม่งั้นก็จะไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทำอะไรเรียนไปจะทำอะไรกิน
ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบมีความรักแล้วอกหักก็จะทำให้เรียนไม่ดีนะครับของผมไม่ใช่ครับ ผมไม่เคยอกหักครับถึงผมจะมีความรักในวัยเรียนครับผมก็อยากอกหักอยู่นะครับ แต่อุปสรรคคือหน้าตา
โอ้ย ร้ายนะครับหนุ่มๆของเราสาวๆเราไม่ไม่เบาเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เนี่ยขอพี่เข้าไปเซิร์ฟความคิดเห็นของน้องๆข้างหลังห้องดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรบ้าง
ดีเลยค่ะงั้นยกเวทีให้กับพื้นที่หลังห้องเลยนะคะ
รัก กับเรียน อะไรให้ความสุขตัมมี่ได้มากกว่ากัน
รักครับเป็นความรักที่มีต่อเพื่อนครับเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนครับ
โลกเราอยู่มาได้เพราะว่าความรัก รักค่ะความรักมันทำให้เรามีความสุขเป็นกำลังใจให้เราทำอะไรหลายๆสิ่งค่ะ
อ๋อเรื่องของความรักเรามีมุมมองว่าไงบ้างครับ
ในอนาคตก็มีได้
ครับผมแต่เรื่องการเรียนสำคัญกว่าเพราะว่า
สร้างอนาคต
น้องเขาดูเหมือนเป็นเด็กขี้อายนะครับ ไม่จริงเลยไหมครับ
ความรักสำคัญกับเฟียสมากน้อยขนาดไหน
ทุกจังหวะของชีวิตนะครับเกิดมาก็มีความรักจากพ่อแม่แล้ว ตอนตายก็ยังมีความรักอีก
ยังไงครับตอนตายมีความรักยังไง
ไปงานศพไปงานศพเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ครับน้องๆที่นี่ให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่างแต่ว่ารู้สึกว่าความรักเนี่ยจะสำคัญกว่าสักนิดหนึ่งในเชิงของการให้ความสุขกับเรา
เราต้องมาฟังคำแนะนำดีๆจากกูรูรักของเราค่ะคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
สิ่งที่ทุกคนอยากจะแสวงหาในชีวิตนี้ก็คือใครสักคนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งคนที่รักเราใช่ไหมครับน้องๆแล้วก็ใครสักคนหนึ่งคงไม่เอาหลายๆคนนะนะที่เรารักเขา เพราะเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่รักเราเนี่ยชีวิตที่เราเจริญเติบโตมาด้วยความรักที่พ่อแม่ฟูมฟักมานั้นน่ะ เรามีความสุขแน่นอน พ่อแม่ก็มีความสุขแน่นอนแต่ขณะเดียวกันที่เราเริ่มเจริญเติบโตมาครับน้องๆก็เริ่มเรียนรู้จากการที่คุณพ่อคุณแม่สอนสอนโดยที่ไม่ได้บอกว่ารักนะแต่ท่านทำให้ดูเวลาเราร้องไห้ท่านก็ปลอบใจเราเวลาเรามีความสุขท่านก็เล่นกับเราท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นคือเราเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่เราเกิดมาว่าถ้าเกิดชีวิตมีความรักแล้วเนี่ยอนาคตเราก็จะมีความสุขใช่ไหมครับความการเรียนกับความรักเนี่ยมันเปรียบกันไม่ได้ทำไมเพราะมันต้องไปด้วยกันเวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งเราต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักเขาอย่างที่เขาเป็น ไม่ใช่ตั้งใจจะให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นเพราะปัจจุบันนี้ที่เรารักเราเลิกลากันไปเพราะเราไม่เรียนรู้ในกันและกันเขาบอกชีวิตมนุษย์นั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามหมื่น วันหมื่นวันแรกเอาไว้เรียนรู้วิทยาการเพื่อไปประกอบสัมมาอาชีวะหมื่นวันที่สองเอาความรู้ที่เรียนเรียนมาจากหมื่นวันแรกนั้นไปทำมาหากินให้ประสบความสำเร็จและหมื่นวันสุดท้ายก็จะได้มีความสุขกับชีวิตสักทีหนึ่งถ้าน้องๆไม่รักที่จะเรียนน้องๆไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะความรักก็จะมีความหวังและถ้าเกิดเรามีความหวังว่าเราจะเรียนจบได้เกรดดีๆไปทำงานการเรียนจะดีขึ้นทันทีเลยนั่นก็เห็นไหมครับว่าการเรียนกับความรักจึงไปด้วยกันไม่ต้องแข่งขันกัน
สัปดาห์นี้คุณผู้ชมทางบ้านห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อชูรักชูรสครับ
ครู่เดียวค่ะ
มีผู้หญิงประมาณหนึ่งในสี่
ค่ะ
ของที่กินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมีปัญหาเรื่องรอบเดือน ปัญหาอาจจะมีเรื่องของไม่มายาวเลยซึ่งก็เจอได้บ่อยมากๆๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับได้เวลามาเคลียร์เรื่องรักๆลับๆกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพหรือว่าสุขภาพในช่วงติวรักเต็มร้อยครับ
และท่านวิทยากรที่ให้เกียรติมาช่วยผ่อนเรื่องหนักให้เป็นเรื่องเบาเนี่ยนะคะก็รอพร้อมอยู่แล้วค่ะกับคุณหมออานนท์เรืองอุตตามานันท์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
หนึ่งสายแรกของเราจากทางบ้านเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
คุณกิติยาสวัสดี
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ คุณหมอคะหลังจากที่เรามีเพศสัมพันธ์กับแฟนแล้ว ประมาณสักหนึ่งถึงสองวันมันจะเกิดอาการคันที่น้องมันเป็นอาการอะไรเอ่ย
ครับผม ไม่ทราบว่าเป็นทุกครั้งเลยหรือว่าเพิ่งเป็นในช่วงนี้ครับ
เป็นมันจะเป็นบางครั้งอะค่ะ
อันดับแรกที่พบบ่อยมากสุดคือมีเชื้อโรคเพราะว่าตรงส่วนนี้ไม่ว่าของ
ค่ะ
น้องชายของผู้ชายหรือน้องสาวของผู้หญิงนะจะมีความอับชื้นมีเชื้อโรคเยอะ
ค่ะ
แล้วเป็นแหล่งรวมของเหงื่อใครอะไรก็แล้วแต่ทำให้ถ้าเราดูแลไม่ดี มันก็จะมีเชื้อโรคเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดอาการคันได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
อันที่สองที่พบบ่อยก็คือพวกระคายเคือง เช่นว่าไปใช้น้ำยาล้างทำความสะอาดเฉพาะที่บางยี่ห้อที่มีกลิ่นหอมๆหน่อย
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นส่วนประกอบทำให้เกิดการระคายเคืองง่ายก็คันง่ายนะอันที่สามคือพวกภูมิแพ้
ค่ะ
ภูมิแพ้เช่นอาจจะแพ้ ถุงยางอนามัย
อืม
แพ้สารหล่อลื่นในถุงยางอนามัย
อืม ค่ะ
แพ้ ตัวน้ำอสุจิเองก็ได้ซึ่งไม่ค่อยเจอมากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
จะรู้
อัน
แล้วถ้า
ได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร
อันดับแรกก็คือดูสีตกขาวก่อนตกขาวผู้หญิงเราเนี่ยนะง่ายๆว่าถ้ามันสีขาว
ค่ะ
เป็นก้อนๆคันมากมันคันมากๆอันนี้มักเป็นเชื้อราแต่ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะพบว่าตกขาวจะสีไม่ขาว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ออกเขียวออกเหลือง
อ
ครับ
ืม
มีกลิ่นแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าคันจะไม่มากนักแต่ถ้าเป็นพวกภูมิแพ้ อะไรก็ตามเนี่ยมันมักจะมีอาการคันภายนอก
ครับ
ค่ะ
มีความแดงมีความบวมร่วมด้วย
นอกจากคันแล้วมีอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ ตกขาวมีกลิ่นยังไงไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่คันอย่างเดียวอะค่ะ
คันล้วนๆ
คันอย่างเดียวเท่านั้น คันข้างนอกหรือข้างในคะ
ใช่ค่ะ คันภายนอกค่ะ
คันภายนอกนะ
คันภายนอกเท่านั้นด้วย
คันภายนอก
แล้วมีตกขาวออกมาให้เห็นไหมครับ
มีบ้างบางครั้งอะค่ะ
สียังไงครับ
เป็นสีขาว
ถ้าเป็นกรณีนะผมคิดว่าการตรวจภายในช่วยได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะคือหมอจะใส่เครื่องมือชิ้นหนึ่งเข้าไปเข้าไปถ่างอันนี้พอดีเอาเครื่องมือติดตัวมาด้วยนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ เป็นยังไงคะโอ้
ครับ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
มีหลายไซส์ด้วยค่ะคุณหมอ
อ่า อันนี้
นี่คือ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ที่
ภาษาชาวบ้านเราเรียกกันว่าปากเป็ดถ้าภาษาหมอเรียกว่าสเปคคูลัม
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
สมมติว่านี่คือน้องสาว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เราอยากรู้ข้างในเป็นไงเนี่ยเราไม่สามารถจะเอานิ้วไปถ่างดูเลยได้แล้วเราจะใช้ปากเป็ดเนี่ยสอดเข้าไปจึ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วเราก็ถ่างปื๊ด
ครับ
ค่ะ
มันก็จะเห็นว่าตกขาวในหน้าตาเป็นยังไง
อืม
อ๋อ
ปากมดลูกหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มีอักเสบตรงไหนบ้างนะเราก็เห็นตกขาวในแล้วก็เอา
ค่ะ ค่ะ
ไม้พันธลียาวๆหน่อย
สวอป
มาเก็บเชื้อ
ค่ะ
ไปส่องกล้องตรวจดู
อืม
ว่าเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียหรืออะไรหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าพบเป็นเป็นเชื้อราก็ต้องให้ยาเหน็บฆ่าเชื้อราถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียก็เหน็บยาแบคทีเรีย
อืม
ค่ะ
แต่บางครั้งก็เป็นเชื้อมีกลิ่นด้วยมีกลิ่นด้วยมักเป็นเชื้อที่มาจากทวารหนัก
ค่ะ ค่ะ
อืม
จากก้น เพราะผู้หญิงเราเนี่ยหลายคนเช็ดก้นไม่ถูกทาง
ค่ะ เช็ดย้อนจากข้างหลังไปข้างหน้านี่ผิดใช่ไหมคะ
ผิดต้องเช็ดหน้าไปหลังเสมอ
ค่ะ
อืมเจ็บไหมครับเจ็บไหม
ก็ถ้าใช้เครื่องมือเล็กๆไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
โดยคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยเครื่องมือนี้นะ เล็กกว่าของสามี
อืม
อ๋อ
มันก็จะไม่เจ็บมากเพราะว่าหมอจะใช้ไม่ใช้อันใหญ่เสมอไปเพราะอันใหญ่นี้เราจะใช้ในรายที่มีลูกสักห้าคนหกคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญอีกอันนึงคือต้องดูซิว่าสามีเนี่ยมีโรคนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าก็คือว่าถ้ารักษาตัวเราเองอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็ไม่หายจะเป็นซ้ำซาก
ก็ต้องรักษาคู่รักของเราด้วย
ต้องรักษาคู่รักของเราด้วยเสมอไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ครับผมคุณกิติยามีอะไรเสริมอีกไหมครับ
ค่ะไม่มีอะค่ะ
สบายใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีนี้มาต่อที่อีกหนึ่งคำถามค่ะ เป็นปัญหาหนักใจ
ครับ
เขียนเข้ามาเล่าเรื่องของอาการฉุกเฉินจนเรื้อรังค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ พอดีหนูมีเพศสัมพันธ์กับแฟน ซึ่งแฟนเนี่ยจะใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ แฟนไม่แน่ใจว่าจะมีเล็ดลอดออกมาบ้างหรือเปล่า หมายถึงน้ำอสุจินะคะ แฟนก็เลยให้หนูทานยาคุมฉุกเฉิน ตั้งแต่นั้นมาประจำเดือนหนูยังไม่มาเลยค่ะคุณหมอ และเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมหนูไปซื้อที่ตรวจครรภ์มา แต่ผลออกมาว่าไม่ท้องค่ะแต่หนูก็ยังไม่มั่นใจว่าจะท้องหรือเปล่า
ครับ
อย่างนี้หนูควรจะกินอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะให้ประจำเดือนมาคะ รบกวนคุณหมอด้วยนะคะ หนูกลุ้มใจมากๆ
อืม
กลัวจะท้องค่ะ
ยาคุมฉุกเฉินนะครับก็อันแรกมีผลต่อต่อตัวเองต่อสุขภาพก็คือว่ามันมีฮอร์โมนปริมาณสูงมาก
ค่ะ
เมื่อกินเป็นประจำอวัยวะต่างๆร่างกายเราก็ได้ฮอร์โมนสูงมากตามไปด้วยเช่นว่าเต้านมก็มีฮอร์โมนสูงตามไปด้วยมดลูกรังไข่ปากมดลูกซึ่งถ้ามันสูงมากๆก็ทำให้เกิดเซลล์ผิดปกติได้ง่าย
อืม
ค่ะ
เกิดมะเร็งได้ง่ายนะครับแล้วก็ต่อมาก็ทำให้เกิดเรื่องรอบเดือนมาไม่ปกติเราก็จะงงว่าตั้งครรภ์หรือเปล่ามีการผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม หายไปนานขนาดไหนนี่หลายเดือนแล้วทำไมยังไม่กลับมาท้องหรือเปล่า
ผู้หญิงเราอธิบายง่ายๆว่ามดลูกรังไข่ช่องคลอดมันเป็นฮาร์ดแวร์
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานทั้งหลายแหล่เป็นซอฟต์แวร์
อืม
การกินยาคุมฉุกเฉินปึ๊บทำให้มันแฮงก์
ค่ะ อ๋อ เพราะว่ามันเป็นสวิงฮอร์โมน
ใช่ไปจริงฮอร์โมนเยอะคือสรุปแล้วตอนนี้ของปัญหาที่ปัญหาเรื่องนี้คือมันแฮงก์ไปมีผู้หญิงประมาณหนึ่งในสี่
ค่ะ ค่ะ
ของที่กินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมีปัญหาเรื่องรอบเดือน
อืม
อืม
ปัญหาอาจจะมีเรื่องของไม่มายาวเลย
ค่ะ หรือมาไม่ตรงบ้าง
หรือมากระปิดกระปอย
อืม
ค่ะ
เป็นระยะยาวซึ่งก็เจอได้บ่อยมากๆๆนะครับ
เป็นเรื่องปกติเลย
ค่ะ
เรา
ทำให้มันกลับมา
คือ
balance ได้ยังไง
เราต้องกินยาฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ปรับประจำเดือน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องให้หมอสั่งไหมครับ
คนหมอสั่งดีกว่าแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็คือในกรณีที่เหม็นไม่มานะเราต้องสงสัยเสมอว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คน
ครับ
อันนี้กินช่วงเดือนมีนาคมค่ะ แต่ว่าพอเดือนพฤษภาคมต้นเดือนก็ยังไม่มา
สามเดือนแล้วปกติแล้วถ้าจะเป็นเดือนขาดไปสักสองอาทิตย์ตรวจเจอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม อืม
อันนี้ขาดไปสามเดือนถ้าท้องจริงเนี่ยต้องตรวจเจอ
อ๋อ ค่ะ
ต้องเจอ
แน่นอนจริงแล้วต้องดูว่ามีสาเหตุอื่นหรือเปล่าหรือมีตั้งครรภ์นอกมดลูก
ค่ะ อ๋อ ตั้งครรภ์นอกมดลูกตรวจ
ตรวจไม่เจอเหรอ
เอ่อ ทางปัสสาวะไม่เจอเหรอคะ
บางครั้งก็ไม่เจอ
ไอ้เรื่องที่กังวลใจว่าจะท้องหรือเปล่า เปอร์เซ็นต์นี่มีน้อยมากอย่างที่คุณหมอบอกไป
น้อยมาก
ก็ให้ดูแลเรื่องของการปรับฮอร์โมนให้มาอย่างปกติ
ใช่
โดยพบสูตินรีแพทย์นั่นเองนะคะ
ครับผมยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูง่าย
ค่ะ
รู้สึกว่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะตั้งครรภ์แล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถปล่อยตัวปล่อยใจทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลอะไรตามมาความระมัดระวังก็น้อยลง
ค่ะ
ความรับผิดชอบต่อตัวเองต่อสังคมต่อครอบครัวต่อพ่อแม่ก็น้อยลงก็คือว่าควรจะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพของสังคมให้ดีขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณมากค่ะ คุณหมออานนท์เรืองอุตตมานันท์ สูตินรีแพทย์ของเราขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผมมากครับ
หมอครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ยังมีเขา
แอบเหงาบ้างเล็กน้อยบางทีครับ เพราะว่าคนที่เราคบหาดูใจอยู่ด้วยเพอตอนนี้เขาไม่อยู่ แล้วก็ยิ่งห่างกันทุกวันก็ยิ่งเหงาใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มีดีบ้างมีเหงาบ้างครับเรื่องธรรมดาครับพยายามจะบอกว่าติดต่อกันบ่อยๆโทรหากันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆ FaceTime อะไรเกี่ยวกับไอทีที่มันเห็นหน้ากันบ่อยๆโดยที่มันไม่แพงมากครับพยายามทำให้มากที่สุด คือจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ติดกาแฟและต้องกินกาแฟไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าความรักเนี่ยมันก็คือกาแฟลาเต้แก้วอุ่นๆอร่อยอร่อยที่สัมผัสเมื่อไหร่ก็รู้สึกอบอุ่นเมื่อนั้นชีวิตมันขาดไม่ได้ ส่วนเรื่องของเซ็กเนี่ยเซ็ก ก็เหมือนกับน้ำตาล ซึ่งจริงๆแล้วพอน้ำตาลเทไปแล้วเอาช้อนของคุณน่ะคนแล้วคนอีกคนแล้วคนอีกเนี่ยมันจะได้ความกลมกล่อมและความลงตัวเป็นกาแฟแก้วที่น่าจะอร่อยที่สุดทุกครั้งที่ได้ชิมครับ